โอเคครับ37ครับข้อ37การทำซ้ำครับการทำซ้ำพวกโปรแกรมต่างๆครับ อย่างผิดกฎหมายครับของตัวเนี้ย นะครับมันเป็นกฎหมายของซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่เกี่ยวกับ การทำซ้ำนะครับหรือการทำสำเนา ตัวนี้นะครับการทำสำเนา ซึ่งมันเขาถามว่าเรียกว่าอะไรครับ Software Privacy อันนี้ตอบข้อ1ไปเลยนะครับ ส่วนข้อ2มันแค่เล่นการตัดตัวอักษรไป1ตัวเฉยๆครับข้อที่2ครับ Software Privacy เนี่ยเป็นกฎหมายที่ครอบคลุมกับการทำซ้ำการทำซ้ำในที่นี้คือการ Copy แล้วไปลงนะครับเราไม่ได้ไปซื้อเช่นเราลง Microsoft Word ปกติเราซื้อไหม ไม่ได้ซื้อเราไปโหลดมาครับข้อนี้รวมถึง การ โหลดด้วยครับการโหลดจากอินเทอร์เน็ตทั่วไปครับแล้วเราก็มาลงแล้วเราก็ทำการ crack ให้มันกลายเป็นของไม่ใช่ของจริงให้มันกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่ใช่แบบ shareware ครับคือไม่หมดอายุใช้ได้เรื่อยๆแล้วก็ไม่มีการปิดฟังก์ชันใดไว้ด้วย นะครับพวกนี้ เราจะผิดกฎหมายตัวนี้ครับ Software Privacy ครับเป็นลักษณะของการทำซ้ำการทำสำเนาที่ไม่ได้รับอนุญาตนะครับ ต่อไป30เร็วๆ38ครับ38บริษัทต่างๆครับที่ใช้สิ่งใดครับในการเก็บข้อมูลครับและสารสนเทศบนเว็บไซต์นะครับ บนเว็บไซต์เนี่ยเราจะเก็บข้อมูลไว้ในระบบที่เรียกว่า เว็บเซิร์ฟเวอร์ใช่ไหมครับ เก็บข้อมูลไว้ที่เว็บเซิร์ฟเวอร์ตัวเว็บเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ย มันจะมีระบบที่เรียกว่าการ backup ข้อมูล นะครับการ backup หรือการ สำรองข้อมูลนั่นเองครับ
37
การสำรองหรือ backup ครับตัวเนี้ย ตอบข้อ2 Internet Backup หรือการสำรองข้อมูล จริงๆทุกระบบจะมีการสำรองข้อมูลไว้ในกรณีที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์มันพังหรือเสียหายอาจจะเกิดจากน้ำท่วมไฟไหม้หรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ การ backup ตัวนี้คือการจัดเก็บไว้อีกก้อนหนึ่งเอาไว้สำรองกรณีเกิดเหตุฉุกเฉินครับ ทุกประเภทเลยเรียกว่าการสำรองข้อมูลนะครับการ backup ถ้าเป็นการสำรองข้อมูลของหน่วยงานเราก็อาจจะเป็นสำรองแบบออฟไลน์ครับ ที่ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตตัวนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ออนไลน์ครับ online backup online backup
อีกชื่อหนึ่ง
ต่อไป39ครับ ระบบคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพสูงที่นำมาใช้กับองค์กรขนาดใหญ่ เช่นระบบคอมพิวเตอร์เมนเฟรมนะครับ เอาไว้ที่เช่นไว้ก่อน มีหน่วยวัดความเร็วครับ
เออ
เป็นแบบใด
เออ
เมนเฟรมมีหน่วยวัดความเร็วเป็น
ข้อสี่
ข้อที่4ครับ MIP นะครับ ถ้าเป็นข้อ1จะเป็นของพวกซูเปอร์คอมพิวเตอร์นะครับ ตัวนี้เขายกตัวอย่างให้เป็นเมนเฟรม เมนเฟรมจะเป็น MIP ครับ นั่นก็คือ
1000
Million ครับ of พูดง่ายๆคือ million คือแปลว่าอะไร million
ล้าน
ล้านครับ ล้านคำสั่งต่อ วินาทีครับ
อืม
ทีนี้ตัวนี้มันอาจจะมีเลขที่เยอะกว่า1ล้านคำสั่งต่อวินาทีนะครับ ตัวนี้ ใส่เข้าไปข้างหน้าได้นะครับ เป็นเมกะจิกะอะไรก็ว่าไป ต่อไปครับ 40 การนำคอมพิวเตอร์ครับมาประยุกต์ใช้กับเครื่องมือแพทย์ เพื่อตรวจสอบวินิจฉัยโรคหรือการเอ็กซเรย์เนี่ย ถามว่าอุปกรณ์ทางการแพทย์เหล่านั้นครับใช้คอมพิวเตอร์ประเภทใด
เออ
เช่นการวินิจฉัยโรคครับ การเอ็กซเรย์พวกนี้มันจะมีระบบคอมพิวเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้อง
ข้อสาม
ข้อ1ครับ Medicine Computer 2 Embed Computer 3 Science Computer 4 Special Computer
ไม่เชื่อ
ใน4 choice เนี้ยนะครับตอนที่เราคุยกันเรื่องประเภทของระบบคอมพิวเตอร์ มันไม่มี อยู่3อัน เราไม่ได้พูดถึงมันเลย มีอยู่อันเดียวที่เราพูดถึงมัน นั่นก็คือข้อ2ครับ Embed Computer นะครับ Embed Computer เป็นประเภทหนึ่ง ซึ่งพวกนี้ไม่ใช่ครับ Medicine เขาเอามาผสมกันให้เราเขวเฉยๆ Medicine แปลว่าแพทย์ครับ ทางการแพทย์ Science แปลว่าวิทยาศาสตร์ Special แปลว่าพิเศษ เป็นคอมพิวเตอร์แบบพิเศษพวกนี้ แต่จริงๆ ประเภทของคอมพิวเตอร์มีแค่ Embed Handheld อะไรพวกนั้นน่ะ เฉยๆครับ เนาะ คราวนี้ตอบ Embed ครับ Embed Computer เป็นคอมพิวเตอร์ที่มีการ ฝังความสามารถเข้าไปในเครื่องนั้นนะครับ ในการฝังความสามารถเข้าไปครับ ดังนั้นคอมพิวเตอร์ตัวนี้ มันจะทำได้เฉพาะงานครับ เพื่อทำหน้าที่เฉพาะนะครับ คอมพิวเตอร์ประเภทนี้มันก็จะทำหน้าที่เฉพาะของมันครับเครื่องเอ็กซเรย์ก็ทำหน้าที่เฉพาะเอ็กซเรย์ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นได้มันจะเป็นการฝังความสามารถฝังระบบปฏิบัติการแล้วก็ฝังคุณสมบัติต่างๆเข้าไปได้อย่างเดียวทำอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ อย่างทีนี้ embed เนี่ยยังไม่จบตัว embed เนี่ย มันยังไปโผล่ในคอมพิวเตอร์อีกหลายตัว คิดว่ามันอยู่ในไหนได้บ้างเอาง่ายๆมันหน้าตามันจะไม่เหมือนคอมพิวเตอร์เลยแต่มันมีการประมวลผลเกิดขึ้น อยู่ภายในตัวมันเอง เดี๋ยวไหมมันมีการประมวลผลเกิดขึ้นเตาอบเตาไมโครเวฟของเราเนี่ยหนึ่งมันตั้งเวลาได้สองมันเลือกประเภทได้แสดงว่ามีการประมวลผลลักษณะนี้เขาเรียกว่าการ embed เป็นประเภทหนึ่งของการ embed คอมพิวเตอร์ครับคือฝังเข้าไปเลยฝังความสามารถของมัน หรือมีอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ครับที่มันดูเหมือนเฮ้ยมันต้องมีการคิดมีการประมวลผลอยู่ในตัวมันแต่หน้าตามันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ครับพวกนี้คือ embed คอมพิวเตอร์หน้าตามันไม่เหมือนหรอกไม่เหมือนคอมพิวเตอร์ที่เราใช้นะครับ ต่อไป 41 ครับ ความเร็วนะครับการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ที่ทำงานด้วยความเร็ว 1 ต่อ 1,000 ล้าน ของวินาทีเป็นหน่วยความเร็วในข้อใด คือปกติ สมมติว่านี่คือ 1 วินาที ใช่ไหมครับแต่ข้อนี้เร็วกว่านั้นเป็นแค่ 1 ในพันล้านวินาทีถ้าเราแบ่งวินาทีออกเป็น 1,000 ล้านส่วน มันใช้เวลาแค่ 1 ในพันล้านส่วนของวินาทีเท่านั้น วินาทีว่าเร็วแล้วตอนนี้เร็วกว่านั้นอีก
ข้อสอง ข้อสี่ข้อสอง
ข้อ 2 กับข้อ 4 ใช่ไหม ไมโครกับ picosecond อันนี้คือ microsecond ครับอันนี้คือ picosecond ตัวนี้คือนาโนตัวนี้คือมิลลิ คิดว่าอันไหนคือ 1 ใน 1,000 ล้านข้อนี้ตอบนาโนครับตอบนาโน เอาตัวที่ใหญ่ที่น้อยที่สุดแล้วกันก็คืออันนี้1 ใน 1,000 ครับแต่นี้ ถ้าแบ่งเป็นพันส่วนมันใช้เวลาแค่1 ในพันส่วน นาโนก็ตามนี้ครับ 1,000 ล้านพิโก้ล่ะ 1 ใน 1,000 ล้านล้านครับ1 ล้านล้านครับ เดี๋ยวเลขศูนย์มันเยอะไป1 ล้านล้านอันนี้ 1,000 ล้านอันนี้จะเป็น1 ล้านล้าน แล้วไมโครก็คือ1 ใน 1 ล้านนะครับ อันนี้คือการประมวลผลที่เร็วมากนะครับ ก็แสดงว่าครับเมื่อกี้จากข้อเมื่อกี้ MIP เห็น MIP ไหมข้อก่อนหน้านั้นตัวนี้1ล้านต่อวินาทีแสดงว่า มันได้1ล้านคำสั่งใน1วินาทีแสดงว่า1คำสั่งมันใช้เวลาเพียงแค่ ตัวนี้ครับ microsecond ครับ เห็นไหม1ล้าน ตัว MIP ก็คือเทียบระดับก็คือ microsecond ครับ ถัดไป42นะครับ42หน่วยวัดความจุหน่วยความจำในข้อใดครับที่มีความจุในการจัดเก็บข้อมูลถึง1ล้านล้านไบต์ ตอบข้อ4ครับเทราไบต์ครับ1ล้านล้านไบต์ ตัวนี้ล่ะ1กิโลล่ะ1กิโลเท่าไหร่ ใส่เลข1ไว้ก่อน1กิโลก็แค่พันใช่ไหมประมาณ 1,000 นะครับ ขึ้นมาอีกก็จะเป็น1ล้านครับ อันนี้ก็จะเป็น 1,000 ล้านครับตัวนี้ก็จะเป็น1ล้านล้าน อันนี้คือความจุนะครับความจุ ถ้าเอาหน่วยเป็นไบต์ครับมันก็จะมีเยอะขึ้น ตัวที่เล็กที่สุดก็ยังคงเป็นบิต8บิตเท่ากับ1ไบต์ครับ แล้วก็1ไบต์ครับเท่ากับ1ตัวอักษร ตัวนี้มีขนาดข้อมูลกี่บิต มีข้อมูลขนาดกี่บิตคำว่า Amazon 48 บิตครับ หรือเท่ากับ กี่ไบต์6 ไบต์ครับ ประมาณนี้นะครับ บางทีเขาอาจจะถามบิตก็ได้มาถามไบต์ก็ได้อย่าลืมว่า1ตัวอักษรเท่ากับ1ไบต์หรือ8บิตนั่นเองนะครับ ต่อไป 43 ครับ กล่องซึ่งทำด้วยโลหะหรือพลาสติก ภายในครับประกอบไปด้วยอิเล็กทรอนิกส์ของคอมพิวเตอร์ ใช้สำหรับประมวลผลข้อมูลเรียกว่าอะไร System Unit Chassis CPU Case หรือถูกทั้งหมดเลย ข้อนี้ก็ถามหากล่องพลาสติก เวลาเราเล่นคอมมันจะมีกล่องตัวตั้งข้างๆกล่องสี่เหลี่ยมที่เป็นเคสนั่นแหละ ซึ่งภายในนั้นประกอบไปด้วยวงจรอิเล็กทรอนิกส์ครับจำนวนมากเลยใช้สำหรับประมวลผลคอมพิวเตอร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแผงวงจรเมนบอร์ด CPU แรม ฮาร์ดดิสก์ทุกอย่างครับกองในกล่องนั้นทั้งหมดเลย ก็ถามว่ากล่องนั้นน่ะเรียกว่าอะไร ยังไม่ถูกก็เลย ข้อนี้ตอบข้อ 4 ถูกทุกข้อครับ ทั้งหมดเรียกได้หมดเลย แน่นอนว่าเราอาจจะไม่คุ้น เราจะคุ้นกับคำว่า CPU case เราจะเรียกมันว่าเคสมากกว่า อันนี้คุ้นแน่ๆ ตัวนี้ก็ใช่ อันนี้เป็นอีกชื่อหนึ่งของมัน ไอตัวกล่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนั่นแหละ กล่องนั้นเรียกว่า System Unit ก็ได้ครับ กล่องนั้นเลยทั้งกล่องนะครับ เรียกได้หมดทั้ง3แบบทั้ง3คำนะครับ ซึ่งภายในนั้นก็จะมีพวก power supply mainboard hard disk CD ROM อะไรต่างๆกองเต็มไปหมดอยู่ในกล่องนั้นแหละนะครับ เรียกได้หมดเลย
ก็ไม่ตรงไปตรงนี้
เนาะก็จะเพิ่มเข้ามาอีกนะครับ แทนที่เราจะเรียกแต่ CPU case ก็จะมี2คำนี้เพิ่มเข้ามาอีก ที่สามารถเรียกได้เหมือนกันครับ ข้อ 44 ครับ ข้อมูลและโปรแกรมจะต้องถ่ายโอนไปที่ใดก่อนการประมวลผล ข้อ 1 Control Unit 2 Accumulator ครับ 3 RAM 4 Temporary Storage ตัวที่ประมวลผลก็คือตัว CPU นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปที่ตัวชิป CPU มันจะมีจุดจุดหนึ่งสำหรับที่จะถ่ายโอนมาตรงนี้ก่อนที่จะถ่ายโอนมาตรงนี้ แล้วก็เมื่อประมวลผลเสร็จแล้ว มันก็จะมีที่สำหรับจุดจุดหนึ่งอยู่ ก่อนที่จะส่งไปที่แสดงผล คิดว่าคืออะไร จริงๆแล้วมันก็คือส่วนที่เรียกว่า อะไรเอ่ย register ครับ register ทีนี้ register เนี่ย เรารู้เรายังไม่พอครับเราต้องรู้อีกว่าตัว register ตัวเนี้ย มันเป็นหน่วยความจำแบบไหน งองูครับ temporary storage เป็นหน่วยความจำชั่วคราว ที่ช่วยในการประมวลผลนะครับตัวนี้
เขียน
หน่วยความจำชั่วคราวช่วยในการประมวลผลข้อมูล ต่อไปฮะ45ครับ45อุปกรณ์ครับซึ่งทำหน้าที่แปลความหมายครับแล้วก็ปฏิบัติ การคำสั่งพื้นฐานให้กับคอมพิวเตอร์ครับจนทำงาน สำเร็จเนี่ยเรียกว่าอะไร อุปกรณ์ครับที่ทำหน้าที่ในการแปลความหมายและก็ปฏิบัติตามคำสั่งพื้นฐาน 1 ชิป 2 System Unit 3 Processor ครับ 4 ALU Unit ข้อนี้ตอบ Processor ครับ พูดง่ายๆคือตัวประมวลผลครับตัวประมวลผล ซึ่งมันจะรวมทั้ง2ส่วนเลยครับ3ส่วนเลยก็คือทั้ง CU ALU และ Register กองเข้าไปด้วยกันเรียกว่า Processor หรือตัวของ CPU นั่นแหละนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยในหนึ่งวงรอบการทำงานของ CPU มีอะไรบ้าง มันจะมีอยู่2ส่วนหลักๆครับเรียกว่า I circle ครับ ตัวนี้ I circle มีอะไรบ้าง ขั้นที่1ของตัว CPU อะไรก่อน F E T C H ครับตัวนี้คือ เป็นการนำเข้าครับเป็นการนำเข้าของ CPU นะตัวต่อไปเข้าเสร็จแล้วเป็น decode ครับอันนี้คือการถอดรหัส จำได้ไหม และต่อไปเป็นอะไร X ปฏิบัติการครับหรือ execute ครับ และสุดท้ายเป็น storage ครับก็คือการจัดเก็บหรือแสดงผลนั่นแหละ นะครับ ตัวนี้จะเรียกว่า E circle ครับ มีอยู่2ส่วนแต่ทั้ง2ส่วนนี้จะทำงานคู่กันนะครับ ตัวนี้มาตัวนี้แล้วก็มาตัวนี้ตามลำดับนะครับ ต่อไปครับ46นะครับ46เพื่อให้การถ่ายโอนคำสั่งและข้อมูลครับไปยังตัวประมวลผลทำได้รวดเร็วยิ่งขึ้น คอมพิวเตอร์จึงถูกออกแบบให้มีส่วนใดครับ ตัวประมวลผลก็คือ CPU เอาง่ายๆข้อนี้ครับเขาถามหาสังเกตง่ายๆเวลาที่เราเปิดโปรแกรมมาแล้วครั้งหนึ่ง พอเราปิดไปแล้วเปิดขึ้นมาใหม่ครั้งที่2โปรแกรมมันจะรันขึ้นมาเร็วกว่าครั้งแรก เนื่องจากว่ามันจะเก็บข้อมูลที่จำเป็นสำหรับการเริ่มต้น โปรแกรมไว้แล้วครับเขาจะเรียกมันว่า Cache Memory ครับตัวนี้ Cache Memory เป็นหน่วยความจำที่ เก็บประวัติครับตัวนี้ เก็บประวัติ การใช้งาน โปรแกรม ดังนั้นเวลาที่เราใช้โปรแกรมหรือใช้แอปอะไรก็ตามในครั้งแรกเนี่ยมันจะเก็บไฟล์ที่เรียกว่า Cache Memory ไว้เสมอ นะครับเก็บไว้เสมอ ดังนั้นพอเราปิดแอปไปแล้วเราเปิดขึ้นมาใหม่ มันจะไม่ต้องโหลดตัว Memory หรือ Cache พวกนี้มาอีกรอบ เพราะมันโหลดมาแล้ว ดังนั้นมันจะเปิดแอปรอบที่ 2 ได้เร็วกว่าปกติ เพราะมันโหลดข้อมูลพวกนี้มาไว้หมดแล้ว นะครับ เรียกว่า Cache Memory ดังนั้นระหว่างที่เราใช้แอปไปเรื่อยๆเนี่ยปริมาณการใช้แรมถูกไหมครับ มันจะเริ่มเต็มขึ้นเต็มขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากว่าตัว Cache Memory จะเกิดขึ้นจากทุกๆแอป ทุกแอปที่เราเข้า ทุกโปรแกรมที่เราเข้า มันก็จะเก็บไปที่แรมทั้งหมด ดังนั้นมันก็จะเริ่มแรมเต็มและแรมเต็ม และแอปก็จะเริ่มเด้งบ้าง ค้างบ้างในบางทีครับ เนื่องจากแรมเต็มนะครับ ตัว Cache Memory ครับคือตัวจัดเก็บประวัติการเข้าใช้งานของเราไว้นะครับ ดังนั้นถ้าใครเคยโหลดพวกแอปพลิเคชันครับที่เอามาเคลียร์แรมนะครับกดปุ๊บมันจะเคลียร์แรมให้นะมันก็คือการลบพวก Cache Memory ออกครับ มันจะมีแอปที่ ใช้ในการ ล้างนะครับล้างแรม ตัวนี้การล้างแรมในความหมายของมันก็คือการลบ ตัว Cache Memory ครับ ตัวนี้ ลบทิ้งให้หมดนั่นเองนะครับมันก็คือมันจะได้พื้นที่ในการจัดการของแรมคืนมานะครับทำให้การใช้งานแอปตัวอื่นๆลื่นไหลขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยมันไม่เคยปิดเครื่องเลย ถูกไหมครับไม่เคยปิดเครื่องเลย น้อยมากที่ใครจะปิดเครื่องหรือว่าแบตหายจนหมดเนี่ยเพื่อที่จะล้างอย่าลืมว่าแรมเนี่ยมันจะลบทิ้งทั้งหมดก็ต่อเมื่อตอนไหน มันไม่มีไฟฟ้าเลี้ยงหรือเราปิดเครื่องแต่โทรศัพท์เรามันไม่ค่อยปิดพูดง่ายๆแทบจะไม่ปิดเลยถูกไหมครับจำได้ไหมว่าครั้งล่าสุดที่ปิดตอนไหน จำไม่ได้แล้ว ไม่ยอมให้แบตหมดด้วยซ้ำนะครับ นั่นแหละมันแทบจะไม่ได้มีโอกาสในการล้างเลยนะครับ แอปพวกนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องโหลดมาเพื่อทำการเคลียร์แรมครับล้างแรมออกให้หมดนั่นเองนะครับแต่คอมพิวเตอร์ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเราชอบปิดอยู่แล้วนะครับพวกนั้น ต่อไปครับ47นะครับ47หน่วยความจำครับที่มีการเข้าถึงแบบสุ่ม เรียกว่าอะไร เอานี้ก่อนเอาโจทย์ก่อน เขาพูดถึงตัวไหน การเข้าถึงแบบสุ่ม พูดถึง แรมครับ นั่นก็คือ Random Access Memory ครับ เรารู้แล้วว่าเขากำลังพูดถึงแรม ยังไม่จบครับโจทย์ถาม ยังไม่ใช่คำตอบของโจทย์ เขาอยากรู้ว่าแล้วแรมเนี่ยเป็นหน่วยความจำแบบไหนครับ temporary storage permanent storage passive storage หรือ non volatile storage ข้อไหนนะ อันเนี้ยเอาข้อ4ก่อนนะข้อ4ถ้าไม่มีคำว่า non ตัวนี้จะแปลว่า ต้อง เป็นไงมีอันนี้มีไฟฟ้าเลี้ยงครับ มีไฟฟ้าเลี้ยงแต่ถ้ามีคำว่า non ก็แสดงว่า ไม่มีไฟฟ้าเลี้ยงแสดงว่าไม่ใช่ครับแรมต้องมีไฟฟ้าเลี้ยงถูกไหมนะครับ ข้อนี้ตอบข้อ1เป็นหน่วยความจำชั่วคราวครับ มันจะหายครับคำว่าตัวนี้ครับ temporary เป็นหน่วยความจำชั่วคราวครับคำนี้แปลว่าชั่วคราว ตอบข้อ1ครับแรมเมื่อไม่มีไฟฟ้ามันก็ลบทิ้งทั้งหมดอยู่แล้วนะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้น